สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะ Isuzu D-Max นะคะ คันนี้นะคะเห็นหล่อๆแบบนี้เป็นเครื่องยนต์แบบเดิมๆนะคะทุกท่าน Isuzu D-Max รถกระบะปี 07 ค่ะ ในโฉมหลามตัดนะคะ ราคา 139,000 บาท ราคาเงินสดค่ะ จัดทรงลงแม็กหล่อๆนะคะ รถสภาพแบบเดิมๆ ไม่มีชนค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ เอกสารมีครบภาษี 68 เกียร์ธรรมดาค่ะ ภายในเบาะหนังนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ ห้องเครื่องสวยค่ะ หน้าเดิมๆนะคะ สภาพยังดีพร้อมขับพร้อมวิ่ง ราคาก็ประหยัดค่ะ สนใจนัดดูรถทดลองขับนะคะ พิกัดนัดดูรถคันนี้อยู่แถวลำลูกกาคลอง 8 ปทุมธานีค่ะ แอดมินใส่เบอร์โทรคนขายไว้ให้ใต้คลิปเลยนะคะ จะได้สะดวกต่อการติดต่อและนัดชมนะคะ ถูกใจอย่างไรนัดล่วงหน้าค่ะ และไปดูด้วยตนเองไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านและความสบายใจค่ะ แอดมินแนะนำกันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ